สวัสดีจ้า สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้า พบพ้อกับพอลล่าลากินีพี่น้อง กะสวยกะยังคนซักกะหลายจ้า มื้อนี้กะตอนเช้าก็ไปซอยเวียกซอยงาน ห่อข้าวต้มขนมเขาแล้วก็เลยออกมานาพี่น้อง สิมาเก็บบักข้าวโพดไปต้มหวานกินว่าซ่าน อยากกินหวาน บักอึน้อยมันเฮ็ดได้บ่วะ ไปเฮ็ดบักอึหยังเกาะ เขาเอิ้นเฮ็ดบักอึหยังเกาะ มันต้องเป็นบักอึแก่ปะ บ่ มันต้องแก่ปะ
บ่สีก็ต้องแก่แหละเนาะ
พี่น้อง มากับจอนนี่ บักอึนางน่ะดกดก บักอึสวนนี่นะพี่น้องเอ้ย แต่เริ่มเหี่ยวแล้ว จักว่าสิได้มาหดน้ำ จักว่าแดดฝนบ่ตกหลายมื้อหลายฟ้าหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบักอึนำกัน หมากอึนางน่ะดกดกนะจ้าพี่น้อง นี่หมากอึนางดกอีหลีนี่ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือหมากอึนะจ้า ดกอีหลีนะ กองอยู่ อันนี้ก็นะพี่น้อง มันเป็นหมากอึน้อยหรือเปล่าวะ พันธุ์นี่ซื้อเข้ามา กำลังห้อยตุกตู้ตุกโตนอยู่พี่น้อง นี่เห็นบ่ มีแต่หมากอึ ตั้งดกอีหลี แต่ว่าต้นบ่ค่อยงาม แต่กะดกนี่พี่น้อง นี่ ดกแท้ดกกว่า แต่ใบมันเริ่มเหี่ยวแล้ว มันสิตายบ่จักพี่น้อง สิได้แดดโพด แดดโพด แดดบักโม แดดบักแตง
ใหญ่ๆ นะ บักอึเนาะ เป็นดี
มันเป็นหมากอึพันธุ์ใหญ่หรือพันธุ์น้อยวะ
ปัดหลายหน่วยแท้
ดกอยู่ บักอึดกดกนะ แต่ใบเครือมันเหี่ยวเลย
ต้องรดน้ำ สบายดีพี่น้อง
มาเก็บบักอึพี่น้องสองคน จะว่าสิได้หดน้ำบ่จักเนาะ อาซับนี่เฮ็ดบ่ได้บ่หวานอันนั้นนะ
หวานบักอึบ่
เอ้ย เขาเอิ้นหยังวะ
บักอึบดซี เขาไข่ใส่ข้างในนะ
<laughs>
ก็ต้องแก้แล้วจังแซ่บ
เอาบ่ ได้แล้วข้าวโพดนะ
หน่วยมันบ่ หน่วยมันหลายอยู่
พี่ออม อึนางนะดก ดกแท้ดกกว่า แต่ว่ามันเริ่มเหี่ยวแล้ว มันนี่กา มันแก่อยู่ เก็บเอา เก็บเอานะ แก่อยู่บ่
แก่
แน่ใจ
แน่ใจ
สิมาเก็บไอ้ข้าวโพดไปเฮ็ดหวานใส่บักอึพี่น้อง มีบักอึแล้วอยู่เฮือนหน่วย ข้าวโพดเฮาเองนี่แหละ บ่ได้ซื้อดอกจ้าพี่น้อง บักอึก็บ่ได้ซื้อ แต่ของเฮาเองนี่แหละจ้า ปลูกเองจ้าพี่น้อง ปลูกเองกินเองนักเลงพอจ้า ต้องซื้อผู้ใดจ้า
เองกินเอง
เออ ปลูกเองกินเองนักเลงพอ พี่น้องจ้า
ซื้อเสียเงินให้หยัง ปลูกกันนี้เนาะ
มากับบ่าวจอนนี่ คือเก่าคือเดิมจ้ะพี่น้องจ้า
โอ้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 
หักเอา หักเอา จะแก่บ่แก่ เอาไปแกะเพราะว่าในนี่น้อยสิหัวขวัญอยู่ดอก
แก่อยู่แล้วนี่นะ ให้เบิ่ง
ใส่
นี่
นี่พี่น้อง พอดีกินเนาะ
ตั้งกะฮีดีอยู่เลยนะ
พอดีกิน
ว่าแข้วห่าง
ผู้ใดว่าฉันปลูกโพดแข้วห่าง <laughs> มันก็ห่างแต่หน่วยบ่งามนั่นแหล้ว รักษาระยะห่าง
งามแต่บ่อนเปิดทีแรกบ่ แกะออกมาเบิดหน่วยแล้ว
<laughs> รักษาระยะห่างติ
รักษาระยะห่าง
ข้าวโพดก็เลยห่างนำพี่น้อง
อันนี้คือว่ามันน้อยอยู่
ไอ้น้องสะใภ้แบบป้าจะปลูกโพดแล้วเจ้าได้ถอดเกิบอยู่ เป็นเคล็ดลับว่าถอดเกิบปลูกจักแล้ว ฉันบ่ได้ถอดเกิบแล้วฉันปลูกเลยจ้ะ
ไปเบิ่งหาต้นกอใหญ่ๆ มัน
พู้น ไปเบิ่งหน่วยใหญ่พู้นปะ นี่ก็พากันมาเก็บข้าวโพดสองคนจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่สวนเฮานี่แหละพี่น้อง มันก็เริ่มแก่ไปแล้ว อีหยังก็ได้ ก็เลยสิมาเก็บ
แก่เยอะ
ก็สิปะถิ่มในสวนบัดนี้ ปีหน้าเราจะได้เฮ็ดใหม่ ก็สิปลูกหยังใส่บัดนี้ ปลูกแกมนี่ก็ต้องได้รดน้ำนะจ๊ะ
ลักเอาเพิ่นเฮ็ดแนวนี่บ่ได้บ่
<laughs>
ค่อยมาง่ายดี
ไอ้น้องสะใภ้เพิ่น นางแตงเพิ่นเอาอิหยังพัดไว้ เพิ่นสิไว้เอาแนวหั่นเด้ เอาบักข้าวโพดม่วงเก็บไปเบิดแล้ววะ
ก็บ่เห็นแหละเนาะ
กูว่าเพิ่นเอาไว้เฮ็ดแนวบักหลายๆ หนึ่ง มันห่าวเลยบ่ ว่ามันสิห่าวไวปานนั้นบ่ อ่ะ คือตัดเบิดแล้ว ฮอยเก็บใหม่ๆ เด้ เหมือนเก็บมื้อนี้ว่าเพิ่นออกมาหาเห็ด น้องสะใภ้เพิ่นมาหาเห็ดก่อพี่น้อง นางบ่ได้มานำ ว่ามื้อเช้าเฮ็ดเวียกบ่แล้วเลยบ่ได้มา พอไป
พอแล้วบ่
พออยู่
เอาอีกเนาะ
เอาอีกเผื่อต้มนำ
ฝั่งนี้มันยังมาน้อย
มันน้อยฝั่งนี้นะ บ่ค่อยงาม
ใหญ่ก่อนเลย เข้าข้างกลางกันเด้อตัวนี้ ค่อยมาใหญ่ ปลูกสวนสาลีแล้วได้บัด
เพิ่นหมุนป่าข้าวโพด เพิ่นสิคายอยู่ดอก พาหมุนป่าข้าวโพดสิคันคาย เมื่อสิได้อาบน้ำใหม่อยู่ดอก มาเบิ่งผู้ชายหมุนป่าข้าวโพดนะจ๊ะ
เห็นว่ามันขี้ลายกะละงามดีอยู่เด้อนี่
บ่แม่นแขวห่างบ่
โอ้ ห่างงามดีงาม
โอ้ มันก็งามส่ำนี้แหละพุ่นน่ะ งามงามงาม พอดีเฮ็ดหวานแซ่บ เอาเศษหวานใส่กับไอ้หมากเอื้อเด้อพี่น้อง ฟักทองนั่นเอง ข้าวโพดกับฟักทองเนาะ เฮ็ดหวานก็บ่แม่นผู้ใดดอก เฮ็ดบ่าวจอนนี่คือเก่าจ้า เพิ่นเป็นพ่อครัวคือเก่าจ้า เฮ็ดหยังก็แซ่บ แซ่บก็กิน บ่แซ่บก็กินคือเก่าจ้า
บ่กินบ่ได้ได้เฮ็ดแล้ว
แม่น มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไส ของเช้านี่ก็ห่อข้าวต้มขนมในงานเฮือนแจก มื้ออื่นก็สิบ่ได้ไปไสอีกพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็แจกข้าวน้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิเคลียร์งานให้มันแล้วสุดอย่างพุ้นแหล้ว จั่งสิได้ไป อิหยังเขาได้ว่าขี้ร้าย
เจ้าระวังเองว่าเจ้าของข้าวโพดยิงแข้ว
<laughs> เอากับมันยิงแข้ว เห็นมันยิงแข้วหลายหน่วยเนาะ ว่า มันก็บ่ถี่ได้ละ มันบ่ได้ยิงแข้วได้ละ พี่น้องมาเด้อ หมุ่นป่าหมากข้าวโพดเล่นหมากลี้นำกัน แกะเบิ่งสุหน่วยได้ว่า
จับเบิ่งก็ฮู้แล้ว
เออ แกะเบิ่งสุหน่วยแท้ ใครแน่ปลูกข้าวโพดปีนี้เจ้าของเขาบ่มากินก่อนพี่น้อง เฮาได้กินอยู่ บางปีเจ้าของเขามากินก่อนเบิด
โอ้ย มันคือมันน้อยแฮงงามอยู่บ่เบิ่งดู
เหมือนมันยังอ่อนบ่นั่นนะ
ยังอ่อนอยู่ แต่ว่านึ่งแซ่บเลยแบบนี้
<laughs> ยังอ่อนก็เก็บ
โอ้ย มักเดียวเนาะ มันนึ่งแซ่บเลยนะ <laughs> แกะ
รถแกะเอาจุดสุดหน่วย เบิ่งบ่ออกว่าได้แก่บ่แก่นะฮะ
เบิ่งออกอยู่บ่มั่นใจ จับเบิ่งก็ฮู้แล้ว มันก็เป็นเม็ดอยู่เนาะ
จับเบิ่งก็ฮู้แล้วว่าแก่
อันนี้ก็แก่ อันใดแข้วโหว่แฮ่งจับเบิ่งฮู้ง่ายเด้ เพราะมันโหว่แล้วมัน
<laughs> แข้วโหว่
บ้านใดเอิ้นแข้วโหว่วะ แข้วว่องวะ
แม่นบ่
แข้วว่อง
แข้วว่อง แข้วโหว่ จักแล้วมันเอิ้นบ่คือกันแต่ละบ้านก็ได้
บ้านเจ้า
ภาษาผู้ไทยเด้ซะ
แข้วว่อง เอ้ย ภาษาผู้ไทย
ก็สิคือกันนะ แต่ว่าแข้วว่อง แข้วโหว่ แล้วว่าภาษาผู้ไทยกับ FC เนี่ย
ว่าจังได ภาษาบ้านข้อยก็ว่าแบบนี้แหละ ตั้งแต่มีสระเออใส่ซื่อๆ
เอาบ่
เออ บ่แม่นผู้ไทยซำเหนือเด้
อ๋อ เหมือนผู้ไทยอีหลีเนาะ ได้ผู้ไทยบ้านใกล้ๆ ซุมข่อยนี่กะเว้าบ่ค่อย ข่อยฟังบ่ฮู้เรื่องใด เข้าเฮือนก็ให้เข้าโกะ
สิเฮ็ดเหล้า
หัวเซ็กเซอร์ หัวสิไค หัวเซ็กเซอร์
หัวเซ็กเซอร์ หัวสิไคบ้านข้อยกะ หัวอีเคอร์นะบ้านข้อย
<laughs>
หัวอีเคอร์ หลายเติบบ่ได้ล่ะ
พอละมั้ง
พอแล้วบ่
ไปเบิ่งหมากเออ จะว่าพอกินบ่จักเนาะ เห็นเขาเห็น แต่เขาบ่เห็นหมากเข็ดหมากไง สะบ่ที่เขายัดใส่นะ หมากอึน้อยว่าแม่นติ
โอ้ย ก็หมากใหญ่แล้วเนาะ
ใส่สังขยา
ก็ต้องมีไข่เป็ด ไข่ไก่ กะทิ น้ำตาล มะพร้าวใส่ยังคักแล้ว บ่ขนาดเขาบ่มักใส่ดอก
ว่า
ไป พอแล้ว มันสลีเฮาหลายเลย บ่ได้กินมาก ได้กินแต่ยอด
พี่น้อง หมากอึนางน่ะดกๆ ได้ ซ้ำสิกินคันบ่ตายก่อน แดดมาหลายมื้อหลายเว็นแล้วฝนบ่ตกจ้ะ หอยตุกตู้ตุกโตนอยู่ ตกอยู่สวนของแห่งหมากใหญ่แหละ จะว่าพอกินนะ บ่ได้ไปเก็บเนาะ
เอามาแกง
เออ มันใหญ่แล้ว มันเป็นก้อนแต่ดนเลย หมากบักใหญ่นี่ พอดีแกงใส่หน่อไม้ซ้ำนี้นะ
ค่อยมักมันเออแกง ได้แกงใส่ค่อยแซ่บหวาน
มันหวาน มันเออหน่อย มันยังเป็นอันนี้อยู่เนาะ อันนี้ก็กอหน่อไม้ไร่ ถ้ามาปลูกไว้จ้า
ผู้ใดปลูกมะเอินี่
ข่อยแล้วปลูก
แต่ค่อยปลูกนี่บ่ได้กินมากเลย แต่ได้กินยอด
พืชผักสวนครัวน่ะข่อยปลูกเบิด บ่ได้ให้น้องไผ่ปลูกนะ เป็นคนปลูก นางมักปลูก
ต้นเดียวนี่เต็มหมดแล้วค่อยปลูก มากบ่เป็นมาก
ในสวนนี่ตั้งแต่ปลูกแค่ถั่วลิสง ข้าวโพด บักเอื้อ แตงจริง แตงกวา ถั่ว
โอ้ย ฮู้แล้วมื้อหน้ามา
นางปลูกเองเบิด
หน่อไร่ไปแกง หักเอาไปแกง หลายเลย
แต่เสียดายหมากพริกสวนนั่นตัวมันตายเบิด
เออ เอาพริกอยู่เฮือนค่อยต้นท่วมหัวเลยนะ ค่อยปลูกนะ
มันก็งามอยู่ แต่มันตายแดดเด้ ช่วงที่มันเฮาปลูกสักพักแล้วมันแดด ฝนบ่ต่อเนื่องอะ มันตายเบิด
หดน้ำ
หดได้น้ำอยู่ไกล
น้ำหนองหั่นดิ
พอไปถึงสวนพุ้นมันทางลงคลองก็หก อันนี้ก็หดน้ำแล้วจะได้กินข้าวโพดอีกก็ได้
เอาอย่างตอน
เอาอีกบ่
จักแล้ว
แต่ข้าวโพดมันบ่ดัก คนแบกข้าวโพดไว้นะ
มักแตง อยู่ไสมักแตง
แตงมันบ่เป็นแล้ว ตายไปแล้ว แดดโพดโพ ฝนทิ้งระยะแล้ว ฝนทิ้งช่วงแล้วพี่น้อง แบกข้าวโพด
หวานมาก่อนนี่ก็ตก
ออกดอกก็บ่ได้กินซ้ำ
ก็จะมานี่ฝนตกมื้อเดียวบ่
ขนาดเครือบ่งามยังเป็นมักอึนะพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่าสับสิกิน
เอาไว้บ่เสียบมาบ่
เสียบหยัง
ขุดเอามัน
บ่ทันเป็น
เป็น
หืม
เงากกมันที่เขาปลูกไม้นะเป็น แต่ว่าเครือลามบอกยังบ่เป็น
บ่เป็นดอก
เงากกมันเป็น
พออีตู้ก็หาบ่เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับออกมาเถียงไฮ่เถียงนา บรรยากาศเรามาเก็บผักเก็บหญ้าจ้า แดดแท้แดดว่า แดดโพดแดดโพ แดดบักโม แดดบักแตง
โอ้ย อย่าเป็นฮัก
ของไปหาเหยียบ โอ้ย พี่น้อง เถียงนาก็บ่มีไผอยู่ เถียงนาบรรยากาศบ่มีไผอยู่แล้วจ้า
ต้นอีหยังอันนี้ฮะ
ต้นหมากสัง
ฮะ
ต้นหมากสัง
กินได้บ่
กินได้
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ บ่เคยกินหมากสังวะ บ่ฮู้จักหมากสังวะ เราจะเนียนบ่ฮู้จักหมากสัง เดี๋ยวจะไปก้นเบิ่งมันแก้ว มันสิเป็นหัวติ พืชผักก็แก่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นอาทิตย์เบิดแล้วว่า ได้กินเบิดแล้ว หัวใหญ่อยู่
โอ้ย บ่เอามันดอกมันน้อยอยู่
มันหักกะเป็นหัวดีน้อยหนึ่ง
กินซะ
กินโลด กินสดๆ ไปเลย มันได้ออกดอกซ้ำ ตายไปแล้วพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินก็สิได้เบิดกินนั่นแหละ สิได้ปลูกใหม่อีกแล้วล่ะ
แก่
ปลูกยามนี้ก็สิได้หดน้ำหลายเลย
มักแตง แตง
ตายไปแล้ว บ่ได้ไปหดน้ำมัน
นี่ กินสด
แตงจริงครับ บ่มีวะ
หวาน
เบิ่งดูแตงจริง
มันเยอะฮะ จ้า มันจะแพงไม่ถึงน้อย แก่
แตงลาย
เด้ เอาหมากโมบ่ ตายแล้ว
มันตายยังวะ หมากโมน่ะปลูกบ่ได้กินซ้ำ ใหญ่แล้วเดี๋ยวไก่กระตอด เอาไปต้มกิน
กินหลายหน่วยอยู่
แตงน้อย
หน่วยอย่างมันแก่เลย
<laughs> มันบักแตงตายแดด
แม็กพริกขี้หนูบ่
บักแตงพริกขี้หนู บักแตงตายแดด พี่น้อง กะซั้นก็ขอฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า มื้อนี้ออกมาเก็บข้าวโพดไปเฮ็ดหวานซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้ไปไสมาตอนเช้าก็ยากเวียกงาน แจกน้องชายจ้า น้องในนามเด้อค่ะ น้องเป็นลูกของอา น้องพ่อจ้า ก็เป็นน้องแหละพี่น้อง เฮาก็เป็นเจ้าภาพ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อแจกเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิบ่ว่าอีกแล้ว งานแล้วแล้วจั่งสิว่าง วันนี้ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเจ้อ บ่าวจอนนี่ก็ตั้งค่าช่องแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มื้อหน้า มื้อแลงอาจสิลงคลิปพี่น้อง ลงคลิปเปิดตัว แล้วก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องติดตามนะจ๊ะ สบายดีจ้า สวัสดีจ้า